เวลาเขาเขียนสมมติว่าเขาเขียนว่า บางคนอยู่ที่แผน7ก็จะมีค่าห้อง 2,500 ใช่ไหมครับ
แผนสอง
แผน 2
แผนสองมีค่าห้อง 2,500 แผนสามเท่าไหร่ครับ
แผนสาม 1,500
1,500นะดูตามค่าห้องนะครับ
นะครับ ค่าห้องค่าอาหารสูงสุด45วัน ตัวนี้ รวมทั้งค่า อาหาร ค่าบริการโรงพยาบาล
คือค่าห้องเนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะครับค่าห้องถ้าเกิดสมมติว่าป่วยจะไปเข้าห้องที่โรงพยาบาล คุณบอกว่าเอ้ยคุณมีสิทธิ์อยู่ 1,500 ก็ไปขอห้อง 1,500 เลยค่าห้องคือละ 1,500 แต่พอเช็คบิลออกมาปุ๊บกลายเป็น 2,700 เพราะว่าค่าห้องนั้นเนี่ยมันจะรวมถึงค่าอาหาร ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าไปต้องเช็คดีๆว่าค่าห้องเนี้ยมันรวมค่าอาหารหรือยังรวมอย่างอื่นหรือยังนะครับ แล้วดูใน rate จะได้ save ตัวเองไป
อย่างโรงพยาบาลวิภารามก็จะมี
อย่างของวิภารามนะครับก็จะมีค่าห้องพัก ห้อง VIP 2,900 ค่าบริการพยาบาล 1,200 ราคารวมก็จะเป็น 4,100 นะครับ
ข้างล่างเป็นค่าอาหาร
แล้วก็มีค่าอาหารอีกราคามื้อละ200 3มื้อก็600นะครับพวกนี้มันจะรวมอยู่ในคำว่า ค่าห้อง
ค่าห้อง
นะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเฉพาะ
เหมือนในบัตรที่เราเขียนไว้นะครับเห็นไหมครับ
ค่าห้องอย่างเดียวนะ
ในบัตรเขียนว่า IPD IPD หมายถึง inpatient ผู้ป่วยในผู้ป่วยในก็หมายถึงต้องรักษาแล้วก็นอนโรงพยาบาล จริงๆลึกกันนี่ก็อย่างน้อย6 ชั่วโมงอะไรแต่ก็นอนอยู่แล้ว เป็นผู้ป่วยในในบัตรจะเขียนว่า IPD ใช่ไหมครับ แล้วทางบัตรในบัตรก็จะเขียนได้แค่ว่า 2,500 หรือ 1,500 ใช่ไหมครับ
ในบัตรช่องแรกอะครับ
มี
IPD เห็นไหมครับที่พี่สุรชัยบอกครับ อันแรกซ้ายมือนะครับก็คือค่าห้อง ต่อวันนะครับ
45 วัน 45 วันต่ออะไรต่อครั้งต่อโรค อันนี้เดี๋ยวค่อยๆอธิบายฟังก็คือแต่จริงๆเวลาได้ใช้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ที่พูดให้เราเข้าใจว่าต่อครั้งต่อโรค ค่าห้อง 45 วันสมมติว่ามี พนักงานคนหนึ่งเป็นโรคมะเร็งเคยรักษามาแล้ว ก็เข้า เมื่อก่อนอยู่กับบูผ้าแต่มาอยู่กับเราได้บัตรปุ๊บใช้ได้เลย เข้าไปเป็นผู้ป่วยในไปรักษา แล้วไปนอนอยู่10 วัน ไปนอนอยู่10 วัน แล้วก็ ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆต่อครั้ง 40,000 ใช้ไปแล้ว 20,000 10 วันออกจากโรงพยาบาล แล้วถ้าจะกลับมาอีก มันต้องเลย45 วันมันถึงจะนับหนึ่งใหม่ แต่ถ้ากลับมาหลังจากอาทิตย์หรือ3วัน ก็ได้แต่จะมารับเอาจากต่อจากของเดิมก็คือเคยใช้ไปแล้ว10วันใช่ไหมก็มารวม เป็นวันที่11 12 13ไอ้นี่ 40,000 ใช้ไปแล้ว 20,000 ก็เหลืออีก 20,000
สมมตินะครับสมมติว่าคนแรกคนตะกี้แหละครับเป็นมะเร็งแล้วปรากฏว่ากลับบ้านหายแล้วปรากฏว่าอีก 3-4 วันเกิดเป็น ท้องร่วงอย่างหนักอะไรเงี้ย
อันนี้เคสใหม่
คนละโลก
นับหนึ่งใหม่เป็นอีกชุดหนึ่งต่างหาก
เข้าใจไหมครับถ้าคนละโรคก็คือคนละโรคนะ
แต่ถ้าโรคเดิมกลับมาก็หลังจาก45วันก็นับหนึ่งใหม่ ผมพูดให้ง่ายๆว่านับหนึ่งใหม่ก็หมายถึง ผลประโยชน์เต็มๆ 100% ใหม่ แต่ถ้าต้องกลับมาใช้โรคเดิม แล้วยังไม่ถึง45วันก็ต้องมาใช้ต่อจากของเดิม เห็นไหมครับ ค่าผ่าตัด ค่าสถาบันอื่นๆนี่เวลาเราไปนอน รักษาตัวในโรงพยาบาลจะมีพวกค่ายาพวกค่าอะไรที่อยู่ในห้องอะไรพวกเนี้ยอยู่ในนั้น ต่อครั้งต่อโรค ค่าผ่าตัดถ้าวันนั้นเราตัวร้อนกินส้มตำเรากินส้มตำแล้วท้องเสียไปนอนโรงพยาบาล ไม่มีค่าผ่าตัดตัวนี้ก็ไม่ทำงาน ตัวอื่นจะทำงานเป็นค่าห้องค่ารักษาพยาบาลอะไรไป เห็นไหม
ขอค่าห้อง ICU
จริงๆตัวเนี้ยมันจะแมทอยู่ในใบเสร็จนะบางทีเราเคยเข้าโรงพยาบาลเห็นไหมมันจริงใบเสร็จก็นู่นนี่เราก็ไม่รู้เรื่องมันเป็นค่าอะไรบ้างแต่รวมแล้วรู้ต้องจ่ายเท่าไหร่ใช่ป่ะ ตัวนี้มันจะเป็นอยู่ในมันมาจากที่มาจากแหล่งเดียวกัน
ขออธิบายห้อง ICU หน่อยครับค่าห้อง
ห้อง ICU ห้อง ICU เขาให้15วัน 5,000 ผมเอาตัวเลขตามนี้นะพี่ก็เอาตัวเลขตามอยู่ในของพี่ไป ถ้าเกิน15วัน ก็มานับเป็นจ่ายเป็น 2,500 เป็นธรรมดา แต่คงไม่มีเกิน15วันอยู่แล้ว ถ้าเกิน 15วันก็โคม่าแล้ว
ตรงนี้งงไหมครับ งงไหมครับเกิดอุบัติเหตุเข้า ICU เนี่ยจากค่าห้องธรรมดาคูณ 2,000 จะคูณ 2 เป็น 5,000 แต่คุณจะมีสิทธิ์ใช้แค่ 15 วัน
15วัน
นะครับหลังจาก 15 วันถ้าคุณยังอยู่ ICU ค่าห้องจะลดลงเหลือแค่
2,500 เราก็มีสิทธิ์จ่ายส่วนต่างแต่ก็จะแนะนำว่าของเราก็ควรถ้ามีโอกาสหรือถ้าเกิดเป็นไปได้ควรใช้ร่วมกับประกันสังคม
2,500 นะ
พวกเรามีประกันสังคมทุกคนใช่ไหมโดนหักเดือนหนึ่งนั่ง 400-500 600-700 เนาะ บางคนไม่ค่อยได้ใช้เลยรู้ไหมประกันสังคมค่าห้องเท่าไหร่ ไม่เคยใช้นะประมาณ 600-700 นะ
700
ก็เพราะว่าสมมติ ใครมีประกันส่วนตัวประกันสุขภาพส่วนบุคคล ก็เวลาไปโรงพยาบาลหรือมีประกันสังคมก็แจ้งโรงพยาบาลว่าเราต้องการใช้สิทธิ์ร่วมกับตรงนี้นี่ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่เราใช้สิทธิ์ประกันสังคมอยู่ก็ใช้ยื่นแจ้งเขาเลย แล้วก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมเลย แต่น้อยโรงพยาบาลที่ใช้ประกันสังคมได้ใช้ของเราไม่ได้ บางโรงพยาบาลเท่านั้นแต่สมมติว่าเราอยู่ที่เราว่าต้องการจะใช้ของใครก่อน ถ้าเราใช้ถ้าเราแจ้งเขาก่อนเวลา บิลใบของแต่ละบริษัทมันไม่ cover โรงพยาบาลมันจะออกแยกใบเสร็จให้เรา
เข้าใจไหมครับ อย่างสมมุติค่าห้องตัวนี้2,500ใช่ไหมครับประกันสังคมให้600นะครับคุณก่อนคุณเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคุณต้องแจ้งก่อนถ้าคุณไม่แจ้งเขาจะไม่ทำให้บอกว่าใช้ประกันสังคมร่วมกับ AIA เพราะนั้นค่าห้องคุณก็จะเป็นสมมติประกันสังคม600แล้วสิทธิ์คุณได้ค่าห้อง2,500ค่าห้องจะเป็นเท่าไหร่ครับ 3,100นะแต่เขาจะออกบิลแยกกัน เนาะ
เมื่อกี้ที่ไปว่า 3,100 เนี่ยมันรวมค่าอาหารค่าอะไรด้วยนะอย่าคิดว่าค่าห้องอย่างเดียวอันนี้พอเราเข้าใจเป็น step step ไปมันจะง่ายขึ้น แล้วบางคนอยู่โรงมีประกันส่วนตัวแต่ไม่มีค่ารักษามีค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลวันละ500วันละพัน ค่าชดเชยเนี่ย ไม่ต้องใช้ใบเสร็จตัวจริง ขอก๊อปปี้โรงพยาบาล ก๊อปปี้เขาใบรับรองแพทย์ก็ใช้ใบ ก๊อปปี้ได้ถ้าเป็นค่าชดเชย ค่าชดเชยเนี่ยบริษัทประกันจะจ่ายให้เราไม่ได้จ่ายให้โรงพยาบาล แต่พวกค่าห้องประกันสุขภาพค่าห้องค่ารักษาพยาบาลนี่จ่ายให้โรงพยาบาล ตามจริงตามใบเสร็จ ถ้าใบเสร็จใบหนึ่งไม่พอ ลงมาถ้าเราแจ้งเขาก่อนเขาก็จะแยกใบเสร็จให้เราก็เอาไปยื่นได้ เห็นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าใช้ไป 2,000 แล้วบริษัทจะให้อีก500ก็ไม่ได้จ่ายตามจริงครับ อันนี้ข้อคอควายเนี่ยค่าผ่าตัดของประกันกลุ่มจะดีกว่าประกันเดี่ยวประกันเดี่ยวเขาจะคิดตามเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราจ่ายตามจริง สมมุติ ประกันรายเดี่ยวที่เราไปซื้อจากบริษัทอื่นๆเนี่ยค่าผ่าตัดมันบอกว่า 40,000 จริงแต่ถ้าเราไปตัดซีสตัดฝี เขาก็จะไปดูในตารางว่า ผ่าตัดซีส 5% 5% ของ 40,000 ก็จะได้เท่าไหร่แค่นั้น แต่ของเรา ไม่เกี่ยวกับนั้นตามจริงแต่อย่าให้เกินถ้าเกินก็ต้องจ่ายเอง โอเคไหมครับ ค่าเยี่ยมแพทย์ไอ้ค่าผ่าตัดเนี่ยสำหรับหมอหรือพยาบาลที่อยู่ใน ดำเนินการผ่าตัดนะครับ เพราะว่ามันจะมีแยกมาเป็นค่าเยี่ยมของแพทย์วันละ1ครั้งสูงสุด45วัน 1,000 บาท เวลาเราไปนอนโรงพยาบาลผู้ป่วยในจะมีหมอขึ้นไปชะโงกสบายดีเหรอนั่นแหละครับ ถ้าเกิน 1,000 บริษัทจ่ายแค่ครั้งละพัน บางคนก็มีปัญหาเพราะไปนอนแค่คืนเดียวแต่หมอตอนไปวันนั้นเข้าไปสวัสดีแล้ว1,000แล้ว พอจะกลับขึ้นไปอีกแต่ว่าบริษัทจ่ายแค่เพราะเรานอนคืนเดียว ส่วนเกินส่วนใหญ่จะออกมาจากตรงนั้น ค่าข้อจอจานนี่สำคัญ ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกฉุกเฉินอุบัติเหตุวงเล็บ 5,000 บาท ตัวนี้ถ้าให้อธิบายง่ายๆมันจะเป็นเหมือน PA ประกันอุบัติเหตุรายเดี่ยวที่พวกเราเคยมีของ AA ของอะไรพวกเนี้ย เพราะว่า อยู่ในวงเงิน 5,000 ถ้าไอ้ตัวนี้ไม่ได้เจ็บป่วยนะอุบัติเหตุนะตะปูตามน้ำเกี่ยวรถเฉียวรถชนผงเข้าตามหมากัดก้างติดคอ หรือรถล้ม ประตูหนีบมือ มาทำงาน แต่ต้องภายใน24 ชั่วโมง จะนอกงานหรือในงานก็ได้ภายใน24 ชั่วโมงต้องไปหาหมอก่อนนะ ถ้าเลยไปแล้ว แล้วเราก็ไปบอกหมอด้วยว่ามันเลยมาแล้วสมมติว่าวันนี้เมื่อเช้า7 โมง โดนประตูหนีบเลือดไหล มาทำงานแล้วก็ ไม่อยากขาดงานกลัวเจ้านายจะว่า พรุ่งนี้ก็เที่ยงค่อยไปหาหมอมันเลย24 ชั่วโมงไหม
เลย
ก็ไม่คุ้มครอง แต่ถ้าเราไม่บอกว่าตอนเราเป็น7 โมงเราก็บอกว่า
เพิ่งโดนหนีบมา
หรือว่าสัก8 ชั่วโมงหรือว่าเมื่อคืนอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เราอะเนาะบางทีเราที่บอกข้อยกเว้นน่ะไม่ใช่ว่าอันนี้ก็ไม่คุ้มครองอันนี้ก็ไม่คุ้มครองให้เรารู้ว่าถ้ามันเลย24 ชั่วโมงเนี่ย ตามนี้ ตามกรมธรรม์เขาไม่คุ้มครอง พอเรามารักษาสมมติรถล้มเป็นแผลรักษาเสร็จใส่ยาเสร็จ 1,500 สมมติ 1,500 วันหลังไปล้างแผลได้ไหม ได้นะได้ ล้างแผลได้จนครบ 5,000 แต่อย่าให้เลย30 วัน สมมุติว่าโดนหมากัด หมอทำแผลเสร็จฉีดวัคซีน แล้วนัดว่าอีก41 วันมาฉีดวัคซีนอีก ไอ้หลังจาก40 กว่าวันนี้ไม่คุ้มครองแล้วนะ เพราะมันเลย30 วันไปแล้ว
คือไอ้ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเกิดอุบัติเหตุแล้วเข้าโรงพยาบาลของ AIA นะครับ
ครับ
สมมุติว่าคุณทำแผลอะไรเรียบร้อยเย็บเรียบร้อยแล้วจากวงเงินคุณ
อ่า
5,000 เนี่ยนะครับคุณใช้ไป
อ่า
3,000 นี่พูดในเคสต่างจังหวัดนะครับถ้าไปเหลืออีก
ครับ
2,000 แล้วคราวนี้ไปล้างแผลกลับมาจากเชียงใหม่แล้วจะมาล้างแผลชลบุรี คิดว่า AIA ไปเบิกได้ไหม ล้างแผลต่อได้ไหม ที่ชลบุรีได้ไหม
ได้
ไม่ได้ ไม่ได้นะครับแต่คุณสามารถใช้เคลมได้
คือ อืม
คือคุณต้องไปรักษาที่ครั้งแรกที่คุณทำแต่ถ้าเกิดในกรณีสมมุติคุณเกิดอุบัติเหตุที่ชลบุรีเข้าสมมุติเข้าวิภารามเหมือนเคสของแมนเทนแนน ที่วันแรกมาก็ประเดิมเลยแมนเทนแนนประเดิมใช้เลยต่อไปปุ๊บเครื่องสายพานหนีบ วงเงินเขามี 4,000 เขาใช้ไป 2,000 ถามว่าวันรุ่งขึ้นเขาไปล้างแผลที่วิภารามได้ไหม
ได้
ได้นะครับแต่ต้องไม่เกินวงเงินเขานะครับอธิบายเข้าใจกันก่อนเนาะ
ความหมายก็คือถ้ากลับไปโรงพยาบาลเดิมไม่ต้องสำรองจ่ายได้จนครบ 4,000 แต่ถ้าเปลี่ยนโรงพยาบาล
สมมติว่า
ได้แต่ต้องสำรองจ่ายก่อนแล้วตั้งเบิก โอเคไหม ที่ว่าพี่เขาบอกว่า ไม่ได้หมายถึงยื่นบัตร โดยไม่ต้องใช้เงินไม่ได้แต่ว่ายังได้อยู่ในวงเงินแต่ต้องสำรองจ่าย แล้วก็เอาบิลเวลาต้องสำรองจ่ายเวลาไปคลินิกหรืออะไรที่มัน ไม่ได้อยู่ใน list สำรองจ่ายขอใบเสร็จตัวจริง กับใบรับรองแพทย์ เอามายื่นให้ HR ก็จะมีแบบฟอร์มเคลมของ AIA ให้เราเขียน แบบฟอร์มเคลมก็เขียนเฉพาะเป็นข้อมูลของเราที่เกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุอะไรยังไงที่ไหนเราหมายเลข กรมธรรม์อะไรมันจะมีอยู่ในบัตรหมายเลข เรียกร้องอะไรมันอยู่ที่บัตรส่วนของที่หมอเราไม่ต้องเอาไปให้หมอเขียน เพราะว่าถ้าเราไปให้หมอเขียนใบเคลมหมอคิดตังค์ป่ะ คิดแต่ตัวนั้นเบิกไม่ได้นะ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปให้หมอเขียน เราเขียนเอง โอเคเนาะ
แล้วมันเป็นไปได้ไหมคะถ้าสมมุติเราไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งแต่พอวันต่อมาเราไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งอย่างเคสที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะเราถ้าเกิดโรงพยาบาลเขาส่ง สามารถเช็คกับทาง AIA ได้ไหมว่า มีการรักษาจากอีกโรงพยาบาลหนึ่งมาก่อนหน้านั้นแล้ววงเงินเรายังคงเหลือ2,000คือโดยที่เราไม่สามารถ
มันไม่ค่อยเสถียรส่วนใหญ่เขาเลยโรงพยาบาลที่สองเขาจะให้สำรองจ่ายแล้วเขาถึงเพราะถ้าเกิดเขาจ่ายมาแล้วหรือให้ใช้แฟกเกมตอนนั้นแล้วถ้าเกิดมีการเกินมันเรียกคืนไม่ได้ ส่วนใหญ่บริษัทจะ ให้สำรองจ่าย ในโรงพยาบาลที่สองแต่ในกรณีที่โรงพยาบาลแรกรักษาไม่ได้ต้องส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งตัวนี้มันจะมีค่ารถ ambulance อันนี้จะอยู่ในค่ารักษาพยาบาลอื่นๆ หรือบางทีเราเจ็บป่วยแล้วเราอยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่บ้านแล้วฉุกเฉินต้องฉุกเฉินนะครับ อย่างนี้มีค่ารถ ambulance ราคาเท่าค่าห้องเราเนี่ย แต่มันจะเอามาคิดรวมกับพวกค่ารักษาพยาบาลอื่นๆเห็นไหมครับ